ค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้รางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณ JOOX มากๆเลยค่ะ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรา PiXXiE นะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปแน่นอนค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรยังไงบ้าง
อะไรนะ
รางวัลรางวัล
รางวัลอะไร
รางวัลอะไร
อ๋อ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ รางวัล
Trendy
Trendy Artist ใช่ไหมคะ
อ่านได้เหรอ
อ๋อ นี่ไง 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 JOOX Trendy Group of the Year ค่ะ ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะเตรียมอะไรเตรียมโชว์อะไรมายังไงบ้าง
มีค่ะ ก็อย่างที่พวกเราได้โชว์ไปแล้วค่ะ ก็เป็นการเอาเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราก็คือ Magic Car ค่ะ มีการแบบว่าทำโชว์ใหม่ด้วยการแบบว่าทำท่าเต้นขึ้นมา
ค่ะ
พร้อมกับแบบขาไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ JOOX โดยเฉพาะเลย
หลังจากนี้มันจะกลายเป็นเทรนด์หรือเปล่าเต้นกับขามาอีกแล้วอ่ะแบบ PiXXiE ทำอะไรที่เป็นเทรนด์ไป
ว้ายขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าก็เป็นเพลงแรกเลยที่เราเอา
ใช่
เอ่อขาไมค์มาเป็นส่วนประกอบของท่าเต้นค่ะ
ใช่
ก็อะไรใหม่ ๆ ดีค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะ
แล้ววันนี้จะเจอแบบว่าศิลปินมากมายหลายคนเนาะมีใครที่แบบรู้สึกว่าอยากจะ collab ด้วยไหม
โอ้ยวันนี้ประทับใจโชว์พี่เจเลอร์มาก
อุ้ย จริง
ใช่
ค่ะ
เท่มากค่ะเท่มากแล้วก็โหเขาขนมาจัดเต็มมากด้วยแบบชุดเชิ้ตหรือว่าแบบการ perform โชว์ของเขามีลูกเล่นแบบลงมานั่งเล่นกับพี่พีพีบิวกินด้วย
โชว์
ใช่แล้ว
น่ารักมากค่ะ
เราก็เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่แบบนายบายนายแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเขา
ใช่
perform พอมาเห็นวันนี้คือแบบสามเพลงติดกันคือเขาเอาอยู่หมดเลยเก่งมากๆค่ะ
อ่าใช่
ถึงว่าเมื่อกี้เขาเดินมาหอบเลยอะ
เขาโหดมากเขาโหดมากค่ะ
แล้วยังไงในอนาคตของ PiXXiE ที่จะมีอะไรใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้ติดตาม
ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็น
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตค่ะ ใช่กำลัง
เพิ่งประกาศคอนเสิร์ตไป
ใช่ค่ะ ก็วันที่ เจ็ด กุมภา Impact Arena นะคะ ก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็มาเจอพวกเราที่คอนเสิร์ตที่สองของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะมันจะมีความแบบว่าลูกเล่นอะไรที่แบบเป็น ดี เอ็น เอ PiXXiE อะไรอย่างเงี้ยอะไร
ก็อืม
ค่ะก็
อ่ะอ่ะ
จริงๆเหมือน <laughs> เหมือนตอนคอนเสิร์ตแรกก็จะเป็นแบบว่าเป็นตำนานบทแรกของ PiXXiE นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ ว่าตำนานเล่มที่สองของ PiXXiE จะถูกเล่าออกมาในมุมไหนบ้างนะคะ รับรองว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา PiXXiE แล้วก็จะมีใครมาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมเขียนหนังสือเล่มใหม่ของพวกเราก็อยากให้เราติดตามค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนแน่นอนค่ะ
เอ้ ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะเออแล้วก็อีกอันหนึ่งอันหนึ่งค่ะขอขอแค่หนึ่งคำความรู้สึกเออให้กับงานค่ะ
ค่ะ
อลังการมากค่ะ
เอ่อจัดเต็มมากค่ะ
ศิลปินเยอะมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมาก ถ่ายรูป
ไปที่ว่า